สวัสดีครับผมพุดดิ้งตัวแสบนะครับผมเชื่อว่าช่วงที่ผ่านมาเพื่อนๆน่าจะต้องเคยเห็นของเล่นชิ้นนี้ครับเป็นของเล่นแบบขนมพุดดิ้งอ่ะตักป้อนตุ๊กตาอะไรอย่างนี้นะครับคือผมข้องใจมากเห็นแล้วแบบ ขนมพุดดิ้ง What is ขนมพุดดิ้งเล่นอะไรยังไงมีช้อนตักมันเป็นสลามเหรอมันแบบต้องเติมน้ำยาเหรอเล่นแล้วหมดไปเหรอไม่รู้เลยครับวันนี้ผมได้มาลองอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงเรามาเล่นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับย้อนวัยกันนิดนึง <laughs> ได้มาใหม่ๆสดๆดิ้งๆแม็กยังไม่ได้แกะเลยบอกแล้วครับว่าช่องผมแกะพร้อมเพื่อนๆเสมอมาดูกันนี่ขนมพุดดิ้งหน้าตาเขาเป็นยังไงเนาะ อึ๊บอึ๊บอ๋อมีช้อนอีกชั้นหนึ่งนี่ตัวพุดดิ้งของเรานะครับแล้วก็ช้อนอ่ะมาลองดูกันครับพุดดิ้งและช้อนเล่นยังไงเอ่ย เท่าที่ดูรูปนะครับเขาบอกว่าเปิดฝาขึ้นก่อนอันนี้เมื่อกี้มันมาอย่างนี้นะมันต้องคว่ำลงอย่างนี้เปิดฝาขึ้นอ่ะเอาละแล้วก็ ตักช้อนได้เลยเหรอแล้วมันต้องเปิดใส่อะไรปะเนี่ย คืออะไรครับ ต้องเปิดใส่อะไรไหมไม่ต้องเหรอใส่ช้อนเข้าไปยังไงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย what pudding ออกมา <laughs> โอ้เดี๋ยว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 อย่าบอกนะว่า โอ้ความลับอยู่นี่นั่นเองครับเมื่อเราใส่เข้าไปอย่างนี้ด้วยนะครับบึ๊บ มันเหมือนว่าไปดึงไอ้ตัวข้างในนี้ออกมาแล้วพอแบบป้อนอ้ามงำไปเอ้ยโอ้โห นี่คือความลับของเขาเหรอครับเนี่ยผมเคยแต่เห็นไม่คือเราก็โตแล้วพูดง่ายๆแล้วแบบผมก็ไม่ค่อย ได้ดูดีๆก็คือเห็นเป็นขนมพุดดิ้งเล่นก็เด็กกินเล่นกันก็แบบเอาเล่นตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเห็นเยอะเหลือเกินทำท่าแบบเฮ้ยร้านหนึ่งที่ผมดูใช่ไหมตอนแรกยอดขายหลักร้อยอยู่เผื่อแป๊บเดียวกลับมาดูใหม่หลักพันแป๊บเดียวหลายพันก็เลยแบบเฮ้ย เขาสนใจอย่างนี้กันหรอมันคืออะไรยังไงอยากลองครับแล้วก็โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองครับอารมณ์เหมือนว่าเราป้อนเขาอันนี้นี่สมมติว่านี่จะป้อนน้องตุ๊กตาตัวนี้นะครับมาโอเคกินพุดดิ้งหน่อยนะปึ๊บอ้ำ เห็นไหมป้อนได้ไม่รู้จบ อ้ำประมาณนั้น ออกไม่ออก อ้ำเฮ้ยอย่างเท่ครับ <laughs> ไอเดียดีมากเลยนะครับคนที่สร้างนี้ก็คือ เรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ต้องเลอะไม่ต้องแบบใส่ของเติมถ้าว่ามันเป็นสลามไปดินน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเล่นไปเลอะปุ๊บ เสียหายพังบูดอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับอันนี้เล่นไปได้เรื่อยๆยาวๆไอเดียดีครับโอ้โหใครเป็นคนคิดสุดยอดเลยนะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ก็สบายครับแล้วก็เล่นได้เรื่อยๆไม่รู้จบปุ๊บป้อนง่ำ ป้อนง่ำ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองครับของเล่นพุดดิ้งนะมีฝาปิดเก็บอะไรมาให้พร้อมเลยนะครับนี่เอาไว้วางเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอ้ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองครับ เอาไปเล่นกันได้นะครับซื้อให้ลูกให้หลานเล่นเสริมสร้างจินตนาการของเขานะครับในเรื่องของการแบบ เรียกว่าอะไรนะจินตนาการแบบว่าแบบป้อนอาหารอะไรอย่างเงี้ยเป็นอาหารที่แบบมันก็เหมือนออกมาจริงนะครับแต่ว่าไม่ได้จริงแต่ว่าออกมาจริงเหมือนแบบว่าโอเคเราป้อนอาหารน้องเนี่ยอะไรประมาณนี้แบบฝึกความรับผิดชอบประมาณนั้นก็โอเคนะได้หลายอย่างผมว่าเด็กๆน่าจะชอบโดยเฉพาะถ้าใครมีลูกสาวหลานสาวอย่างเงี้ยชอบแน่นอนนะครับมาก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรด้วยไม่ได้มีชิ้นส่วนเล็กๆอะไรที่เขาจะกลืนกินได้ก็เป็นแบบแค่ชิ้น2ชิ้นธรรมดาแบบนี้นี่ครับระวังเรื่องเดียวคือระวังหายนะครับ <laughs> แล้วเก็บให้ดีแล้วกันนะอ่ะโอเคครับวันนี้ก็เป็นของเล่นง่ายๆที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับเอาตรงนะคือความสงสัยล้วนๆที่วันนี้ผมจัดมารีวิวเนี่ยเพราะความสงสัยล้วนๆเลยเปิดวิดีโอผ่านๆก็ไม่ได้เคยสนใจอะไรอ๋อที่แท้เป็นแบบนี้เองนะครับเอาจริงนะผมรู้สึกตื่นเต้นกับมันมากเพราะผมรู้สึกว่าเทคนิคที่เขาใช้ในการสร้างเป็นของเล่นขึ้นมาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ แบบเฮ้ยคิดได้ยังไงแบบเอาเป็นดึงออกมาคือถ้าเป็นปกติอะเราเอาช้อนตักอาจจะมีข้างในหล่นลงมาแล้วก็ออกใช่ไหมครับอันเนี้ย พุดดิ้งอยู่ข้างในช้อนแล้วก็แบบใช้การดึงออกมาเป็นกันเหมือนในมองคิดมุมกลับอะไรแบบนี้นะครับใช้ได้เลยใช้ได้เลย ทึ่งผมทึ่งกับความคิดของเล่นชิ้นนี้นะไม่รู้เพื่อนตื่นเต้นเหมือนผมไหมแต่ผมตื่นเต้นมากจริงๆนะครับอ่ะนี่ครับขนมพุดดิ้งยังไงอยากได้บ้างสินค้าที่ผมแท็กไว้ให้ที่มันจะเด้งขึ้นที่มุมข้างล่างนี้หรือไม่ก็ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับผมให้ไว้หลายแพลตฟอร์มนะครับว้าวสุดยอดถือว่าแจ๋วนะครับตัวนี้ส่วนตัวผมชื่นชอบมากเลยตื่นเต้นด้วย <laughs> นี่ครับขนมพุดดิ้ง Infinity ป้อนได้ไม่จำกัดวู้เอาเฮ้ยไม่ออกตุ๊บ <laughs> เดี๋ยวครับเป็นไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีของเล่นใหม่แน่นอนครับผมจะจับมารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันเป็นคนแรกในโลกอย่างแน่นอนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ